สวัสดีครับ SanMinifarm ครับ โอ้ว่าสิท้ายตอนเพิ่นแล่นนะเพิ่นฟ้าวครับ ออกมาจะบ่ายโมงแล้วครับเที่ยงกว่าแล้ว สายครับ ตามเขาอยู่ เพิ่นหิวครับ ฟ้าวแล่นเลยครับนะ พุ่น พอแล่นเป็นหน้าครับนะหน้าปังพุ่นละ อุตกาพุ่นละครับนะเอา หิวน้ำก็หากินน้ำฝนตกไหมครับ ตกหมู่บ้านเมื่อก่อนนี่ ฮะ อยากกินไป เรียนนะครับเอาฟ้าวครับ ฟ้าวไปหายาครับเอาจักรยานเขาวิ่งได้ปั่นสู่วะ ท่านมาครับ ท่านแล้วหิวแห้งครับ เอาเรียนแล้ว ไอ้หยังเงี้ยดิ มันบ่เฮ็ดนั่น เฮ็ดเพิงออกเขาไปเก็บไปใส่ ไม่เที่ยงก็ทำให้เจ้าครับ เที่ยงแล้วก็มีงัวครับไปน้ำกัดเนี่ยเอา หิวน้ำครับ อืม ลงแล้วครับ ในหิวก็ลงครับนะเอา ลงบกาลงกินก็มีครับมันลมครับบางบอลก็เป็นลมครับเป็น ทรายครับ ฟัง เรียนอยู่ป่ะครับท่านมาเอา เอาเรียนอีกแล้ว เช้าเมื่อยก็สิเรียนเอา เรียนอีกแล้วครับเรียนอีกแล้วครับเอา ท่านมาครับจักรยานเขา ดินลมแต่ ไปครับเอา ผมไม่เลี้ยงม้านะครับ ผมไม่เลี้ยงงัวนะครับเลี้ยงม้า มาผสมควายครับกินยาในน้ำได้ไอเลี้ยนกับหัน เออครับปัดมากับเมื่อยครับนะ หารถเนาะ งอกแงกงอกแงกเลยครับเห็นไหมครับ นี่สิแลนอีกอยู่ครับ เอาละครับเอาละครับ ค่อยไปก็ได้ครับเนาะ แต่ปั่นรถยังเมื่อยเลย เฮ้ยครับหูว่าหิวครับนะหมู่บ้านขังครับ ว่าเนี่ย ขังคอกเอาหุ่นเขามาให้กินครับ น่าจะ โอ้พอมันปั้นหญ้าให้กินครับเนาะ โอ้มาหาเห็ดบ่ครับนะ อาจจะเป็นทีมงานหาเห็ดอยู่ไกลๆมาตัดใหม่กับหาเห็ดแล้วครับสองอย่างครับ โอ้ โอ้มีกระตาหลายๆเป็นหาเห็ดครับ เนาะ เบิ่งกระเป๋าแล้วน่าจะเป็นคนเขตพื้นที่อื่นนะครับเนาะ แม่นไทยบ้านนะบ่มีกระเป๋าหน่อยครับเนาะ ครับอาจจะมาถ่ายคลิปนำครับนะ เฮ้ย ไป ต้องเนี่ยเห็นเข่าครับนะ เห็นเข่า เอ้ย เตรียมโตครับแม่นวลเอา เห็นเขาว่าอะไรครับวันนี้มักจะเลี้ยวครับ แต่เป็นพื้นเสมอนี่บ่แน่แล่นลงครับนะแต่นี่พื้นสั้น อ่ะ เห็นก็พากันกลับแล้วเสียงรถครับนะ คลิปคือการเฮาเลย ปล่อยผ่านไปครับนะมันก็มาหาเห็ดยูค่าครับนะเห็ดขมพอได้กันอยู่ครับนะ เอ้ย มาSanMinifarm มาวางครับนะช่วงนี้ ภารกิจหลาย นะ เขาน้ำอยู่ครับเนาะ เดี๋ยวเขาก็เลยกรกฎาไปก็อาจจะกลม นะ ตั้งท้องก็จะ บ่ได้ดูแลเอาครับนะบ่ได้เอาหุ่นบ่ได้หยังปล่อยเลยครับพอเวลานั้นได้ทำไรก็เอาครับนะตอนนี้ต้องเคี่ยวครับนะ เคี่ยวเอาซะก่อน ต้องซามต้องลกหญ้าก่อนครับเนาะเอาหุ่นเขา เลยนี่ไปประมาณเดือนอย่างหลายครับเนาะ เอาบ่ได้ล่ะครับเนาะ สามได้ก็ไม่มีผลครับเพราะว่า ถ้าเพิ่นต้นกลมนะครับต้นกลมแล้วเอ้าแล่นอีกครับ ต้นกลมแล้วอาจจะ บ่แตกกอครับได้ซ้ำได้ซ้ำนั่นนะต้นเดียวกับต้นเดียวครับบ่ขยายครับนะ เพียงแต่ลอกล่วงอย่างเดียวครับเอ้า มื้อนี้เป็นหิวหิวครับมื้อนี้ เออ หิวบ่หิวเบิ่งเอาครับนะหิวบ่หิวเบิ่งเอาครับนะ จวดเลยครับเนาะ แลนอย่างเดียวมีแห้งแลนครับเนาะ ไก่อยู่ฮอดเขียวครับ สายครับ หิวหญ้า อยู่อยู่คอกกับฟางบ่ค่อยกินครับนะช่วงนี้เพิ่นจะเป็นจังซี่ครับนะ ถ้ามีแนวกินมันก็จะ บ่ค่อยสนฟางครับเนาะ อึ่งเผานี่ซ่าเสมอครับ ซ่าเสมอครับซ่าเสมอ แต่ว่าเวลาปล่อยไล่ทุ่งก็ เก็บลูกงัวครับเก็บงัวน้อยนะเป็นสะ งัวน้อยก็ได้อาศัยเพิ่นนี่ครับอึ่งเผานะ แต่ว่าสันได้ออกนานี่ไปบ่ฮู้กันครับนี่ งัวทรงแบบนี้ครับนะ แบบนี้ เป็นงัวที่ เอ่อ จังใดครับเอาไปนี่ไปตะเลิดครับนะนี่เอา นี่ครับทรงอึ่งเผาเลย ตั้งนาไปเลยครับ โอ้โหจะคว้ามบันไดครับนะ มันเป็น แม่นวลก็ เดี่ยวตลอดครับจำทางบ่ได้ครับนะ มีใส่ได้เป็นแม่แดงครับนะ ลักษณะของแม่แดง ถ้างัวดื้อๆเป็นปานแดงครับ เจอกับแม่นิสัยเดียวกันครับเนาะเจอกับนวลนิสัยเดียวกัน ปานแดงนี่ก็ ดื้อมึนครับบ่ย่านโค่นพร้อม นี่ครับมีลูกแม่นวลครับนะ คูนบ้านเฮาก็ อยู่กับคนครับเนาะ มาใครลูกคอฝึกเพิ่นตะหน่อยครับเอา ไปได้ว่าจักรยานเฮาถนนหนทางฝนตกเนาะ ยังมีน้ำอยู่ จืด ทีมงานครับน่าก็ไปแล้วครับ ไปแต่เช้าแล้ว SanMinifarm เห็นแต่อยู่หน้าก็เห็นอยู่ครับเนาะเห็น ที่ทีมงานเป็นเพื่อนไล่ ไปเลี้ยงกันอยู่แต่ว่า บ่ทันได้เลี้ยงภารกิจ ดำหน้ากาบ่หมดบ่ทันขึ้นครับ เอ เอาทางลงครับเอา เอา ไปได้ว่าจักรยานครับเอา เลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังกันได้ครับเด้อ เอา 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 เรียนมาครับเรียนมาครับเนี่ย เนี่ยนะครับ เอาโดดเอา เอาเอา เป็นยังบ่นี่เอา เอาเอา ถ้าปล่อยจักรยานไปก็สิแล่นเบรกบ่ได้ครับเนาะ โอ้โหไปเลยเด้อไปแล้วครับไปแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวมีนะ เฮ้ย ดื้อครับดื้อ ดื้อครับดื้อ ไม่มาใส่ทางอีก เฮ้ย ไปไป เฮ้ย เฮ้ย มาลงกินน้ำมาสิละเอ้ยมากินน้ำครับ เฮ้ย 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 เอาไป เฮ้ย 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 ทำไมถวยครับมาทางนี้บ่ได้ครับมีหญ้าครับมันปลูกหญ้า ปีหน้าอาจจะบ่ได้เลี้ยงครับนะมันปลูกหญ้าปลูกไม้ ปีหน้าอาจจะวันนี้อาจจะบ่ได้เลี้ยงครับนะเพิ่นล้อมหัว ในอนาคตนะครับเนาะเพิ่นก็คุยกันอยู่ ว่าในอนาคตอาจจะ ปลูกไม้ครับนะ ปลูกไม้เนาะอาจจะบ่ได้เลี้ยงก็ได้ครับนะ เฮ้ย ต้องไล่ไปทางปุ่นครับเนาะ ให้มุ่งหน้าไปทางปุ่นครับ อ่ะ วันนี้หอดหน้าแล้วครับ เรียบร้อยแล้ว เอ้ย อะไรขึ้นไปปุ่นกันนะครับนะเมื่อแรกยังมากินวันนี้ครับ เข้าไปเลิกๆก่อนครับ นะ วันนี้มากินหญ้าเพิ่นครับห่อนเนาะ มีเวลากินอยู่ประมาณ ถ้าตอนนี้บ่ายโมงก็จะอยู่ที่ สามสี่ ชั่วโมงครับสูงสุด สูงสุดสี่ชั่วโมงครับเลี้ยงถึงห้าโมงแลงเนาะ อ่าสี่โมงกว่าถ้าเพิ่นอิ่มก็กลับเลยคือกันครับเนาะ นะพอๆกันซ้ำนี้แหละครับมื้อนี้เอา มาคอกเดียวคือเก่าครับนะเลี้ยงงัวกันแล้วหิวหลายเปล่าครับเนาะ แล่นมาเลยแล่นจังหันมาเลย อ่ะโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ